สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอแม่กาวกับลิซ่าอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้แม่กาวชวนมากินลูกลูกพีชนะคะ ลูกพีชจิ้มพริกเกลือนะคะเนาะ แล้วก็มีขนมปังด้วยนะคะ นิดหน่อย วันนี้แม่กาวไม่ได้ทำกับข้าวนะคะแม่กาวไปหาหมอมานะคะ แล้วก็ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวนะคะแวะซื้ออขนมปังกับขนมเค้กมากินแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยผลไม้กันเลยนะคะเนาะมาค่ะ ลูกพีชนะคะเนาะ ลูกพีชค่ะ วันนี้แม่กาวไปหาหมอมานะคะเนาะ
อันนี้
ลูกพีช
เอาเป็น
ไม่ใช่แอปเปิลลูกพีช
นี่ เอาเป็นอันนี้เอาเป็น
ระวังหกค่ะระวังหกนะคะเนาะ นางกินอาหารเช้าค่ะ
นี่
ทำไมเปิดไม่ได้ ตอบไม่ได้
อันนี้เป็นอันนี้จริงอันนี้
อืม เอ๊ะซิ่งแล้วเหรอคะ ลูกพีชค่ะ ไม่ใช่แอปเปิลนี่ลูกพีชแบบนี้
ไม่ใช่เว้ย
ไม่อร่อย ไปหาหมอมานะคะแม่กาวต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์นะคะเพราะว่าท้องแม่กาวแข็งนะคะเนาะท้องแม่กาว ปั้นบ่อยนะคะเนาะแข็งบ่อยก็เลยต้องไปหาทุกอาทิตย์นะคะเนาะเดี๋ยวแม่กาวก็ใกล้แล้วค่ะใกล้คลอดแล้วนะคะเนาะอาทิตย์หน้าก็คลอดแล้วค่ะ ตอนนี้ได้ สามสิบเก้าวิคแล้วค่ะ ค่ะ หวานหวานกรอบๆเลยค่ะ อืม อืมค่ะ มาค่ะมากินกับแม่มารนะคะเนาะ ลูกพริกกรอบๆหวานๆนะคะเนาะ
น่ารู้ไหมอ่ะ
อืม
น่าเอามาไหมช่วยเลยน้ำอ่ะ
เดินไปเอาสิลูก
ไม่ตัวไหมช่วยต้มอ่ะ
น้ำหนักแม่กาวขึ้นมายี่สิบสามกิโลแล้วนะคะเนาะตอนนี้ <laughs> หยุดไม่อยู่จริงๆเลยค่ะน้ำหนักแม่กาวนะคะเนาะน้องก็ได้ประมาณสามกิโลกว่าแล้วค่ะเนาะ
แม่ จะอยู่งามแม่เอาไปไหม
แซ่บๆกับแม่เป้งนะคะเนาะ ลูกก็วุ่นวุ่นนะคะเนาะ มาค่ะ น่าไปเอาให้น้องอ่ะ อืม ไม่กินแล้วเหรอ อืม ไม่กัดเล็ก ลงไปเอา ลงไปเอาไอติมกับพี่ลีน่าไป
จะไอจิ้ม
โอเคไป
เส้น
ลงไปเอากับลีน่า
เมา
ค่ะ
อันนี้ไฟ
ค่ะ เอาให้แม่ด้วยเอาสกิมให้แม่ด้วยไป
จะฮาวิ
อืม
เริ่มโตเหมือนกันจัง
ลูกก็วุ่นวายนะคะเนาะขอโทษขออภัยนะคะเนาะ ลงไปเอาไอศครีมกับพี่ลีน่าไป พี่ลีน่าลงไปเอาไอศครีมมา อร่อยค่ะ มาลุ้นกันนะคะเนาะว่าน้องจะออก มาได้กี่โลนะคะ แม่คิดว่าน้ำหนักลงกับแม่ ไม่ลงลูกเลยนะคะเนาะ ขึ้นมายี่สิบสามกิโลแล้ว ลิซ่านางคลอดสี่โลนะคะนางได้สี่โลค่ะแต่ คนนี้ไม่แน่ใจว่าจะถึงไหมนะคะเนาะคงจะไม่ถึงนะคะ ใกล้คลอดแล้วนะคะเนาะอาทิตย์หน้าก็คลอดแล้วค่ะ
นี่นะ
ค่ะ คนนี้แม่กินของหวานหนักไปหน่อยนะคะเนาะกินแต่ขนมหวานๆนะคะเนาะ
แบบ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ชมอันนี้
นำไม่เอาไอติมมาแล้วค่ะ ลงไปเอาสิคะลูก
เฮ้ย
คลิปนี้ไม่ได้ชวนแซ่บนะคะชวนมากินผลไม้นะคะเนาะ
อื
ลูกพีชนะคะลูกพีชอ่า
ม
สีเหลืองนะคะเนาะพันธุ์สีเหลืองนะคะ อ่า พันธุ์สีขาวก็อร่อยนะคะแม่กาวชอบสีขาวมากกว่าสีเหลืองนะคะเนาะ ค่ะ มันหวานกรอบๆเลยค่ะ ต่อด้วยไอติมนะคะเนาะ ต่อไอติมกันต่อเลยนะคะเนาะ กินผลไม้แล้วต่อไอศกรีม
แม่เชียเอาเนี่ยเอาไปหน่อย ปุ๊บ แม่ตั้งไม่นะ
ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาชวนกินลูกพีชนะคะแล้วก็อัปเดตอาการ แม่เป้งแม่มารนะคะเนาะว่าอาการเป็นยังไงนะคะใกล้คลอดแล้วนะคะเนาะ
ดับอันนี้ปีปี
ค่ะอาทิตย์หน้าก็คลอดแล้วนะคะเนาะ ค่ะ
ดับได้
ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ